ทุกคนมันทุกคนเมื่อกี้คุณยายโทรมานะคะ มันโทรอะไรๆตอนนี้เนี่ย อ่ะ งั้นแนะนำใหม่แล้วกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ในช่องอ้อนชอบ Roblox นะคะ วันนี้เนี่ยทำไมทุกคนใส่ชุดตรุษจีนหมดเลย เพราะว่า เพราะว่าเราจะมาประกวดว่าใครแต่งตัวชุดตรุษจีนสวยที่สุดนะคะ มา มาเริ่มกันเลย คนที่จอยมาทันมีอ้อมีไม่ใช่ มีเอิญเนโก้ ออกัส อีฟ อันดา มีโยก เนเน่ แล้ว โอเค มากันครบนะ โอเค งั้นเริ่มแล้วนะ หนึ่ง มีเขาจะประกวดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สวยไหมคะทุกคนทุกถ้าทุกคนนึกว่าสวยคอมเมนต์มาเลย มองกันนานๆก็เลยเดินได้ก็เลยก็เป็นอย่างนี้ก็เลยเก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 ลอุ้ย <laughs> หนึ่งสองสาม อ่ะทุกคนนึกว่าสวยไหมคะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวย หนูชื่อ หนูชื่ออ้อนค่ะ ชื่ออ้อนค่ะ คนข้างหน้าขยับไป ขยับไปเหรอ อ่าทุกคน ทุกคนนึกว่าสวยไหมคะ คอมเมนต์มาเลย สวยไหมคะ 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 เม้นต์มาเลย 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 บาย บาย อืม สวัสสวัสดีค่ะ อ่ะอ่า ต่อไปคุณเอิญ คุณเอิญ คุณเอิญ หนู หนูเอิญสวยไหมคะ สวยไหมคะ ถ้าทุกคนนึกว่าเอิญสวยคอมเมนต์มาเลยไม่รู้ว่าจะเปิดแอปได้หรือเปล่า เม้นต์มา คนต่อไป คนต่อไป ต่อไป เอิญเอิญเอิญสวัสดีค่ะ หนูชื่อเม <laughs> เอาใหม่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนโกะค่ะ คนนี้เนโกะเอง แต่งตัวก็สวยอยู่นะ อ่า แนะนำตัวชื่อเลยค่ะ ถ้าทุกคนนึกว่าเนโกะสวยและแต่งตัวสวย คอมเมนต์มาเลยค่ะ คอมเมนต์ในใต้คลิปนะคะ ไม่ไม่รู้จะเปิดแอปได้หรือเปล่า อืม <coughs> อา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  ยาวเกินไป ต่อไปคนต่อไปคือน้องอีฟเอง <laughs> อีฟเอง หนูอีฟเองค่ะ <laughs> เก่งมาก เก่งมาก อะไร มีโยก มีอะไรเปล่า ไม่รู้อะไร <laughs> ทำมันเถอะ สวยไหมคะ อ่ะ ลืมบอกไป ถ้าทุกคนนึกว่า อ่ะ ทุกคน ถ้าทุกคนนึกว่าออกัสสวย คอมเมนต์มาเลย โอเค ถ้าทุกคนน้องอีฟสวยคอมเมนต์มาเลยใต้คลิปนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดแอปได้หรือเปล่า บายค่ะ ตอบคนสุด เอ้ยไม่ใช่ ต่อไปคืออันดา อ่ะ อันดาบอกว่าพิมพ์ผิดนะคะ ไม่สนุกดีค่ะ อันดาพิมพ์ผิด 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 พิมพ์ผิด สวัสดีค่ะหนูอันดา หนู หนูอันดา สวยไหมคะ ถ้าทุกคนนึกว่า น้องอันดาสวยคอมเมนต์มาเลย หรือว่าฝากบอกด้วย อือหือ คนต่อ คนต่อไปคือหมี่โยกนะคะ มา หมี่โยกแนะนำชื่อเลย สวัสดีค่ะ ตบมือก่อน อุ้ย ตกใจหมดเลย หนูชื่อหมี่หยกค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน หนูชื่อหมีหยกค่ะ <laughs> ทุกคนนึกว่าหมีหยกสวยไหมคะ ฝากบอกด้วยนะคะ มา บายค่ะ โอเคค่ะ คนต่อไป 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 คนสุดท้ายคือเนเน่ คนสุดท้ายคือเนเน่เองนะคะ คนสุดท้ายคือเนเน่ อืม เอาค่ะ แต่ก็จะง่ายอันไหนง่าย เสียงอะไรวะ ทุกคนนึกว่า เนเน่สวยไหมคะ คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์ในใต้คลิปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า เฮ้ย กล้องสวยดี แต่ว่าต้องไปเปิดแอปก่อน อ่ะ โอเค คอมเมนต์มาเลย แต่ไม่รู้ได้เปิดแอปหรือเปล่า หรือว่า โอเค จบ จบแล้ว จบ บริบูรณ์ เฮ้ย ไม่ใช่ ยัง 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 ต่อไปใคร แก้มล่ะ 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 แก้ม แก้มล่ะ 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 ทำไมแก้มออกเกมอ่ะ มีเอิญถามแล้วแก้มอยู่ไหน แล้วแก้มออกเกมมาไหมอะ ฮะ จบคลิปยังไม่จบเลยนะ แล้วทำไมออกเกมเลยอะ เฮ้ย หืม เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนบอกหน่อย เอิญออกัส อีฟเนโกอันดามีโยกเนเน่บอก เขาน่าจะออกเกมนะ เกมแก้มออกจากแมป ทำไมถึงออก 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 อืม งั้น ปิดคลิปเลยนะ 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 คลิปเลยนะ ปิดคลิป ปิดคลิปเลยนะ ปิดคลิปเลยนะ ปิดคลิป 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 คลิป คลิป ยังไม่ปิดคลิปอะ โอเค เดี๋ยวเพิ่งปิดคลิป ยัง ทำไมไอ้แก้มออกจากเกม โอ้ย ทุกคนใส่ชุดธรรมดากัน อ่ะ โอเค ใส่ชุดธรรมดา เฮ้ย อย่า Oh no! อ่า อ่ะ ใส่ชุดธรรมดา มาชูกาจาดี ทุกคนใส่ชุดธรรมดากัน จบ จบ จบแล้ว เออจบบริบูรณ์แล้ว แต่ว่า เออเล่น เล่นซ่อนแอบไหม ถ่ายรูป ถ่ายรูปรวม หนึ่ง สองสามแชะ โอเค โอเค ว้าย อืม ตึง ไป โอเค ทุกคน ให้หนูปิดคลิปได้ไหมยังนะ โอเค อืม หากบอกว่ามาแล้วมาแล้วร้องเพลง เฮ้ยมาแล้วแล้วแล้วร้องเพลง หนึ่งสองร้องไป ตึง อืม อืม อืมอืม อืม วิ่ง อืม ทุกคนเราเราลงจากเวทีกันเถอะถ่ายรูปเสร็จแล้ว เนเน่ ทุกคนตอนนี้ ขอเกมแป๊บนึงนะ แล้วเข้าเกมใหม่ อืม โอเค โอเคมาเต้นเต้นโอ้ย เอวามา ทุกคนปิดคลิปปิดคลิป อ่ะ ลาก่อนนะทุกคนสำหรับช่องนี้นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ bye bye จุ๊บจุ๊บ เอ๊ะ อ่ะ ลืมบอกสำหรับชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ มา ปิดคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ปิดจิตปิดกิจกรรม บ๊ายบาย ปิดแล้ว ปิดแล้ว โอ๊ยทำไมเลื่อนไม่ได้เนี่ย โอเค